สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในช่องสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้ครับคำตอบที่ลูกค้าถามเข้ามาว่า เบื่อเครื่องเกลือที่ ใช้งานแล้วพังบ่อย นะครับใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับมีสระว่ายน้ำอยู่ประมาณสัก60 คิว ใช้รุ่นไหนดี นะครับวันนี้มีคำตอบครับ เครื่องเกลือที่สามารถใช้ได้ไม่จุกจิกติดตั้งง่าย ขนาดกระทัดรัดนะครับ Pentair ครับ iCore 30 ครับ Pentair iCore 30 นะหน้าปัด display นะครับปรับลดกำลังการผลิต นะครับปรับเพิ่มปรับลด ง่ายๆนะครับที่ rest ที่ more ตรงนี้เลยนะครับปรับ more maximum สุดก็ 100% นะครับ มีตัวเลขโชว์นะครับ output นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีนะครับตัว display ที่โชว์นะครับ เซลล์ทำงานปกติไหม flow ของน้ำปกติไหมรวมไปถึงค่าเกลือนะครับ ตอนนี้ผมกดอยู่ที่ปุ่ม rest นะครับแช่ไว้นะครับตัวนี้มันจะบอกชั่วโมง ให้เราสามารถเลือกนะครับชั่วโมงให้กลับขั้วเซลล์อัตโนมัติได้นะครับโดยเฉพาะน้ำที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับ บางยี่ห้อไม่สามารถกลับขั้วเซลล์เองได้อันนี้เรากลับขั้วเซลล์ถ้าเราเลือกที่3ชั่วโมงทุกๆ3ชั่วโมงขั้วบวกลบมันจะสลับ automatic นะครับก็หมายความว่าทุกครั้งที่สลับก็คือ auto clean ครับล้างทำความสะอาดเซลล์อัตโนมัตินะครับ ลองปรับเล่นได้นะครับ ปกติก็ถ้าเป็นน้ำในกรุงเทพก็ตั้งสัก5ชั่วโมงได้นะครับถ้าต่างจังหวัดก็สัก3ชั่วโมง นะครับ ตัวนี้ครับ กรณีที่หลอกปรับนะครับปรับวาล์วปรับ flow ให้น้ำ ไม่ไหลนะครับลองดูนะครับอันนี้เราเปิดน้ำให้ไหลก็จะขึ้น ที่ตรง flow นะครับก็จะขึ้นสีเขียวปกตินะครับถ้าเราปิด flow หรือปั๊มสูบน้ำไม่ไหลก็จะขึ้นสีแดงนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับตัว flow นะครับที่ตรงฝาครอบนะครับก็จะเป็นตัว flow ที่เป็นตัว flow switch นะครับ ที่แตกต่างจากเครื่องเกลือทั่วไปนะครับ Pentair ครับตัวนี้ made in USA ครับที่เราเห็นธงชาติสหรัฐอเมริกาครับโบกไสวอยู่นั่นคือคุณภาพที่การันตีได้ครับ ไม่ใช่ว่าผลิตอเมริกาอย่างเดียวครับ ผมขายมาหลายปีแล้วครับเกือบ5ปีแล้วตัวนี้เป็นเครื่องเกลือนะครับเพียงไม่กี่ยี่ห้อที่สามารถการันตีได้2ปีจริงๆนะครับโดยที่คนขายยัง happy นะครับ ไม่จุกจิกกวนใจไม่ต้องส่งเคลมกลับไปกลับมานะครับบางยี่ห้ออาจจะ นะครับพอสินค้ามีปัญหาอาจจะเปลี่ยนให้ได้แต่ทุกครั้งที่การเปลี่ยนมันมีการเสียเวลานะครับ กับเวลาเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแล้วก็ มันสร้างความไม่พอใจให้ลูกค้าหลายคนได้ วันนี้ครับถ้าเราต้องการแบบมีความสุขปล่อยให้เครื่องเกลือมันทำงาน นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่น นะครับเครื่องเกลือที่ตอบโจทย์นะครับตอบคำถามนี้ได้ก็คือ Pentair ครับ Pentair USA Pentair iCore 30ครับ21 กรัมต่อชั่วโมงถ้าสระ60 คิวอย่างที่ลูกค้าถามมานะครับเราเปิดประมาณวันละ6ชั่วโมงนะครับ ตัวเซลล์ของเครื่องเกลือตัวนี้ครับทำงานได้ประมาณนะครับมีประสิทธิภาพอยู่ประมาณ 6,000 ชั่วโมงนะครับถ้าเรา เปิด6ชั่วโมงนะครับต่อวันก็จะ ได้ 1,000 ชั่วโมงนะครับก็จะได้ 1,000 วันนะครับไม่ใช่พันชั่วโมง 1,000 วันก็ประมาณเกือบ3 ปีนะครับ นะก็คุ้มค่าครับตัวนี้นะครับกับการใช้งานที่ง่ายๆไม่จุกจิกกวนใจ นะครับปรับเซตง่ายนะครับเข้าใจง่ายไม่มีอะไรสลับซับซ้อนครับติดตั้งเองได้ นี่คือเครื่องเกลือที่หลายคนตามหาครับเครื่องเกลือที่ไม่ได้ถูกเกินไปครับแต่ว่า ราคาที่แพงขึ้นอีกนิดเดียวครับสามารถทำให้เรามีความสุขได้นะครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับเครื่องเกลือนะครับเป็นระบบที่ต้องดูแลนะครับหากดูแลยากเกินไปก็จะไม่เหมาะครับเครื่องรุ่นนี้ดูแลง่ายใช้งานนานได้นานครับแล้วก็ ไม่มีปัญหานะครับด้วยการออกแบบเครื่องมาอย่างดีให้ใช้งานง่ายดูแลง่ายและก็ เซลล์ไส้เซลล์ที่เป็นส่วนสำคัญครับออกแบบมาให้ใช้ได้ยาวๆกันเลยครับ ลูกค้าท่านใดครับคิดจะมีเครื่องเกลือตัวใหม่ครับเปลี่ยนแทนตัวเดิมหรือนะครับใช้งาน สระว่ายน้ำจะสร้างสระว่ายน้ำใหม่อยากได้ระบบเกลือครับแนะนำเป็น Pentair ครับรุ่นไหนก็ได้แต่ถ้าสำหรับ60 คิวครับรุ่นนี้กำลังดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ